สวัสดีครับอยู่กับผมเด็กบ้านนอกเข้ากรุงครับ วันนี้เราก็ สมุทรปราการเมืองเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ชัยภูมิแล้วนะครับ จอด ปั๊มนะครับ อาบน้ำนะครับ นี่ครับ ห้องอาบน้ำจอดปั๊มก่อนถึงชัยภูมินะครับ ก็เดินเช็คไฟนะครับ เช็คไฟเช็ครถเช็คความละเอียดเรียบร้อยนะครับสำหรับเที่ยวแรก เริ่มงานเมื่อเราหยุดสงกรานต์นะครับ เช็คเดินสำรวจไฟนะครับว่าติดหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เดินดูว่าไฟเราติดหรือเปล่า วันนี้เราก็ไปแม่ลูกนะครับ ไฟนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เดินสำรวจดูนะรถจอดนานรถ จอดไปหยุดไป4 วัน จอด ปั๊มพีทีนี้ก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ มีห้องอาบน้ำมีอะไรให้ครบนะ มี แต่ไม่มีที่กินข้าวนะครับ ขาดที่เดียว เดินสำรวจแล้วนะครับ เดินสำรวจเสร็จ เราก็จะดู เช็คน้ำเครื่องน้ำมันเครื่องอะไรเสร็จนะครับ วันนี้เราก็จะปลายทางเมืองเลย ก็จะดันยาวไปจอดที่ หนองหินนะครับปตท.หนองหินนะครับ เจอก็ทักรักก็โบกนะครับ เจอกันได้นะครับ เจอก็ทักทายได้นะครับ